สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา เทศบาลเมืองแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากพรรคก้าวไกล จัดกิจกรรมก้าวต่อไปเชียงใหม่ท้องถิ่น เสร็จสิ้น คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคก้าวไกล มีมติขับนายปดิพัทธ์ สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง ออกจากพรรค เนื่องจากยังดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งอยู่ ว่าทราบว่านายศรีสุวรรณจรรยาจะไปร้องสอบจริยธรรมพรรค นายศรีสุวรรณก็ยื่นร้องเรียนทุกเรื่องอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่พรรคแถลงว่า มีความตั้งใจจะทำงานเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ แต่ในรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าสมาชิกพรรคไม่สามารถเป็นรองประธานสภาได้ เมื่อแจ้งให้นายปดิพัทธ์ทราบว่าพรรคต้องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของประชาชน และให้นายปดิพัทธ์ตัดสินใจโดยเขาต้องการทำหน้าที่รองประธานสภาเพื่อให้สภาโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ เมื่อความต้องการไม่ตรงกัน จึงจำเป็นต้องขับนายปดิพัทธ์ออกจากพรรค ก็เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา นายปดิพัทธ์ก็ต้องไปหาพรรคใหม่สังกัด คุณพิธายังบอกอีกว่า หัวหน้าพรรคมีความตั้งใจจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่ ส่วนนายปดิพัทธ์ก็มีความตั้งใจทำให้รัฐสภายึดโยงกับประชาชนและโปร่งใส เมื่อมีความต้องการต่างกันก็ทำให้หน้าที่ต่างกัน ต่างคนต่างเดินอย่างที่เป็นอยู่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ